ครับวันนี้เราได้มาที่ไร่ข้าวโพดของคุณป้าคุณป้าชื่ออะไรครับ
ข้าวบุญเทือง
ป้าบุญเทือง
เที่ยงอืม
ครับตรงนี้เขาเรียกหมู่บ้านอะไร
ของพันอิน
โป่งพันอินนะครับ ตำบลอะไรครับ
รถขา
ตำบลดอนคาอำเภออู่ทองจังหวัด สุพรรณบุรี ใช่ไหมครับ
อ่า
ครับวันนี้เรามาที่แปลงข้าวโพดตรงนี้เป็นเมล็ดแม่พันธุ์เป็นแปลงของข้าวโพดแม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์นี่คือว่าเขาจะมีแถวตัวผู้นะครับหนึ่งแถวแล้วก็มีตัวตัวแม่กี่แถวป้า
ห้า
ตัวตัวแม่ห้าแถว
พันพันอะไรพันอะไร
พันข้าวโพดพันหัวแข็ง
ตรงนี้เป็นข้าวโพดพันธุ์
ชินจันทาชินจันทา
โอ้พันหัวแข็งสินเจนทา
พันธุ์หัวแข็งของซินเยนทานะครับของบริษัทซินเยนทา
เออ
อืม
ละแวกนี้คือว่าทั่วทั่วไปเขาจะเป็นแม่พันธุ์หมดเลยใช่ปะป้า
ใส่ในพัน
แถวนี้เขาจะปลูกข้าวโพดแม่พันธุ์นะครับนี่คือข้าวโพดแม่พันธุ์
อืม
แล้วที่ป้าใช้คุณนาคุณไลท์ฉีดตั้งแต่ ตั้งแต่ข้าวโพดเท่าไหร่
สิบห้าวัน
สิบห้าวันเล็กๆเลยใช่ไหม
เล็กๆเลย
ครับ
เอามาฉีกดูที่นี่
ฉีดแล้วเป็นไงครับใช้ใช้คุณนาคุณไลท์แล้วเป็นไงบ้าง
<laughs> ใช่แล้วมันก็ดีมันก็โตไวงาม
โตเร็วไหม อ๋อโตไวงามดี
เขียวดี
ครับ แล้วที่ใช้มาเนี่ยผลผลิตเป็นไงบ้าง
มันก็ดี
ตอนนี้ข้าวโพดอายุเท่าไหร่เนี่ยไปดูที่เป็นฝักแล้วเนี่ย
อ๋อ
อืม
ป้าไปไปดูที่คุณตัก
อายุเดียว
เดี๋ยวปอกปอกเปลือกดูกัน
เออ
เพิ่งได้ สามสามเดือนเก้าสิบวัน
สามเดือนเก้าสิบวัน
เก้าสิบวัน
เออเล็กๆอีก
ครับตอนนี้เป็นกำลังเป็นฝักดีนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยว
อืม
ให้ช่างกล้องถ่ายดู นี่ถือว่าดีเลยใช่ไหมเนี่ยถ้าเป็นเม็ดพันธุ์อย่างเงี้ย
อืม
นี่ท่านผู้ชมนี่ครับเป็นเม็ดพันธุ์นี่ถือว่าดีแล้วนะครับถ้าได้ระดับนี้ ส่วนใหญ่คือว่าเป็นเขาเขาจะทอดยอด ทอดยอดเนี่ยการการติดติดติดเม็ดจะไม่ดีนะครับเพราะเขาจะต้องใช้เกสรจากตัวผู้มา
นี่ ด้านด้านในยิ่งดีกว่านี้ใช่ไหมคุณป้า
ติดเม็ด ครับ
อืม ข้างในก็ดี
แต่ว่าถ้าได้ติดระดับนี้ป้าบอกว่าดีแล้วใช่ไหมเนี่ย
อืม
เนี่ยถือว่าดีแล้ว
อืม
แล้วราคาเขาให้โลเท่าไหร่
สิบเจ็ดบาท
เนี่ยโลสิบเจ็ดบาทนะครับ
ตันละหมื่นเจ็ด
ตันละหมื่นเจ็ดไร่หนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ย
ตันกว่า
ไร่ละตันกว่าครับไร่หนึ่งก็จะเป็น ได้ผลกำไรก็ได้สองหมื่นเนาะ สองหมื่นกว่า นี่ถือว่าดีแล้วแล้วฉีดไปกี่ครั้ง
จำไม่ได้เลยว่าฉีด
ฉีดทุกครั้งเลยใส่ทุกครั้งอะไรเงี้ย
ใส่ทุกครั้ง
อ๋อใช้ทุกครั้งเลย
ประมาณสามครั้งสี่ครั้งนี่แหละ
ครับแล้วพวก โรคอะไรเป็นอะไรไหมครับ
มันก็มีบ้างแล้วก็ฉีดไปมันก็ หาย
ก็หาย
เออ
อ๋อฉีดแล้วก็หายไป
เออ
พวกใบลงใบลายก็ไม่ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
อ๋อใบลายก็ไม่เป็น นะครับแล้วแปลงวันก่อนที่เรามาถ่ายนาของป้านี่แปลงนี้ได้ไปกี่กี่ตัน
สิบตันสองแปดไร่
แปดไร่สิบตันสองนะครับที่เมื่องวดที่แล้วที่พี่เฉลิมชัยมาถ่ายทำแปลงนี้นะครับ
เออ
ตรงนี้ได้เป็นข้าวโพดพันธุ์ข้าวเหนียวใช่ไหม
ข้าวเหนียว
ได้ไร่ละตันกว่านะครับแล้วราคาตันเท่าไหร่
สามหมื่นสาม
ตันละสามหมื่นสามครับได้ไปสิบตันแปดไร่ได้สิบตันได้ไปสามแสนกว่า โหใช้คุณอาคุณไลแล้วได้ได้ดีเนาะ
คุณพระช่วยมันยอดเยี่ยมมากจริงๆ
ได้สามแสนกว่าเลยไม่ถึงสิบไร่นะครับ
มันยอดเยี่ยมมากจริ
ทำนานี่สิบไร่เต็มที่ก็
งๆ
แสนหนึ่งก็เก่งเลยเนาะ
ไปมองทางนี้หน่อยเดี๋ยวดูสวยจังเลยนะ
แต่ทำข้าวโพดได้ดีกว่า ครับ เดี๋ยวเราให้ให้ทีมงานถ่ายทำดู ตรงนี้กี่ไร่ครับป้าตรงกี่ไร่
สิบสิบไร่
สิบไร่ สิบไร่นี่ก็น่าจะได้ประมาณสองแสนกว่าครับดีกว่าทำนาเยอะเนาะ แล้วแล้วแล้วถ้าเราตัด เก็บแล้วเราปลูกใหม่ได้เลยไหม
ก็ต้องคอยนะฝนตก
อ๋อต้องต้อง ต้องรอฝนรออะไร
รอฝนตก
อืมครับ อายุของเขานี้ต้องไฟจะเก็บนี้ต้องใช้กี่วัน
ปีนี้มัน นานหน่อย มันหนาว
โอ้มันเจอหนาวมา
มันก็เลี่ยนไปหน่อย
อ๋อมันจะเลยขึ้นไปนิดนึง
เออ
ปกติเขากี่วันครับถึงจะเริ่มมาหักได้
ปกติร้อยห้าวันสิบวัน
ร้อยห้าวันก็ตีว่าตอนนี้มัน
ปีนี้จะเอาร้อยยี่สิบ
อ๋อจะขึ้นไปร้อยยี่สิบ
อ่า
เพราะว่ามันเอื้อนหนาวนะครับเพราะว่าหนาวแล้วมันจะโตช้าใช่ปะ
อ่า
มันจะโตช้ามันไม่ค่อยกินปุ๋ยรากไม่เดินนะครับแต่ว่าผ่านหนาวมาแล้วได้ระดับนี้ป้าก็ว่าดีไหม ถือว่าดีเลยใช่ไหม
ถือว่าดีอ่ะปีนี้
อ๋อครับผม
ดีดีดีกว่าทุกปีอ่ะ
ครับผม โอเคงั้นขอบคุณป้ามากเลยครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาถ่ายทำใหม่แล้วก็มาถามว่าใช้แล้วเก็บผลผลิตได้กี่ตันนะครับ
อ่า
วันนี้
คุณพอช่วยมันยอดเยี่ยมมากจริงๆมันยอดเยี่ยมมากจริงๆ